สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีพี่น้องทุกคนนะจ้า มากินหมูกระทะนำเพชรจ้า มื้อนี้เพชรซื้อหมูกระทะมาอันเนี้ย อันเนี้ยเนี่ยชุดนี้ร้อยร้อยห้าสิบบาทจ้าพี่น้อง มาจ้า โอ้ย มากินหมูกระทะนำกันจ้า ตาหน่อยเอานี่นี่ไว้เพชรฟ้าวกินตะเวนเพราะว่า อัน ถ้า กินค่ำเดี๋ยวยุงมันหลายจ้าพี่น้อง ยุงมันหลาย เฮากินฟ้าวกินฟ้าวเข้าบ้านไปหาลูก ลูกกินข้าวแล้วจ้ะ กินข้าวแล้ว กินวิตามินแล้ว เหลือแต่สิเอาเพิ่นเล่นนำเพิ่นจักหน่อยแล้วก็พาเพิ่นนอนจ้ะ กินข้าวก่อน มาเด้อจ้า พี่น้องมากินนำกันจ้า เพียมักหมูจั่งซี้หมูมันๆจั่งซี้จ้ะ เขาเอิ้นหมูสามชั้น เนี่ย เพียมัก กับบักไข่หลังมันเนี่ยจ้ะ จี โอ้ตาหน่อยมาเปิดพัดลมให้ ตาหน่อยไปเอาเนเน่จ้ะ มันต้องเปลี่ยนกันเอาจ้ะพี่น้องคันบ่ซั้นเนเน่เนเน่เพิ่นนั่น เฮาปล่อยเพิ่นอยู่คนเดียวบ่ได้เดะจ้ะ คลาดสายตาบ่ได้เดะลูก แม้แต่วินาทีเสี้ยววินาทีเดียวก็ เป็นอย่างอื่นได้เดะจ้ะ กะคนหนึ่งกินคนหนึ่งเอาเนาะจ้ะพี่น้อง ได้ข้าวโพดข้าวโพด ใส่น้ำจิ้มแซ่บๆ มาเด้อจ้ามากินนำกันจ้ะ ย่าง ย่างกรอบๆย่างเกรียมๆ มื้อนี้ไปหาหมอมาแล้วจ้ะ เปลี่ยนแล้วจ้ะ เปลี่ยน เปลี่ยนยางแล้วจ้ะ กะบ่ปวดแล้วจ้ะเซาปวดแล้วเพราะว่าตอนมื้อมื้อเช้านี้ที่เอ่อมันปวดที่กินข้าวบ่ได้ก็เพราะว่าเหล็กมันโผล่ออกมาแล้วมันทิ่มมันทิ่มเหงือก มันทิ่มเหงือกก็เลยเฮ็ดให้เราปวดนะจ๊ะ กินท่ามกลางเบิ่งพี่น้องเอ่อพี่น้องเห็นบ่ต้นเอ่อ ต้นผักขาเพชรจ้ะเพชรเอาขี้ฝุ่นฝุ่นขี้งัวฝุ่นขี้ควายน่ะจ้ะมาใส่เบิ่งมันกำลังแตกขึ้นมันกำลังซัดขึ้นจ้ะพี่น้อง ย่าบอกว่าให้ตัดเรื่อยๆแล้วเพิ่นก็สิแตกขึ้นให้ตัดออกเรื่อยๆ เพชรยังบ่ได้ตัดอยู่ มันบ่มียอดก็เลยบ่ได้ตัด ต้นทั้งพุ่นก็ขึ้นงามแล้ว ต้นบักเขียบเอามาก็ขึ้นแล้วจ้าพี่น้อง จักหน่อยอีกปีสองปีก็ได้กินแล้วเนาะจ้ะ อีกปีสองปีเราก็ได้กินผลผลิตของเราแล้ว ไปย่าง ไฟก็คือทรงบ่แรง จัก ตอนนี้บ่แรงอยู่ดอก อีกจักหน่อยนี่จวดพู้นเดะ ผู้ใดใจร้อนก่อนไฟ เอาใส่อันนี้พุ่น เอา อืม กินหมูกระทะมันต้องคนใจเย็นๆเนาะพี่น้อง ต้องใจเย็นๆนั่งย่างกินไป ชมบรรยากาศไปยามมื้อแลง คือจั่งเพชรนี่กินใจเย็นบ่ได้แล้ว มีลูก <laughs> มีลูกน้อยมานั่งกินใจเย็นบ่ได้เด้ เอาซิมน้ำจิ้มเพิ่นก่อน อันนี้มันเป็นน้ำจิ้มเต้าหู้บ่นี่ อืม แซ่บ ออกส้มๆ ออก ออกหวานๆส้มๆ เต้าหู้ยี้บ่เพิ่นเอิ้น บ่รู้ เพชรก็บ่รู้คือกัน เพชรก็บ่เคยกินเต้าหู้ยี้จักเทื่อ โอ้ย โอ้ ตะเกียบ คีบผิดทางบ่ บ่ผิดนี่หว่า คีบทางใหม่ นี่ <laughs> น่ะ ทางไหนกะ พี่น้อง อืม แซ่บ เพิ่นหมักหมูได้แซ่บแซ่บ โอ้ย มาบ่จวดบ่จาดแท้เนาะไฟข่อยก็ได้ อืม ใจร้อนก่อนไฟแล้วเด้ หิวบ่แม่นหยังดอกจ้ะ ผู้ใดสนใจสินค้าก็สั่งได้เด้อจ้า สั่งได้คือเก่าละจ้ะ อยากได้สินค้าตัวใดก็สั่งได้จ้ะ เนี่ย ไปเปิดไฟอยู่บ่ ร้อยห้าสิบบาทก็บ่แพงเด้เนาะจ้ะพี่น้องชุดหนึ่ง กินสองคนอิ่ม กินสองคนอิ่ม เสียงผู้ใดเสียงลูกเสียงผัวข่อยบ่ กินบ่จ้า
กินได้แม่กินก่อน เดี๋ยวเอานี่นี่ก่อน อยู่ในห้องอยู่
เอาคือ หนีลูกมา
เป็นยังไงแซ่บบ่
แซ่บกินไปคำหนึ่งแล้ว มันไฟมันบ่ทันใจ
กินไปคุยไปกับพี่กับน้องไปนะ บรรยากาศตอนแรกแค่ว่ากินก่อนครับผมแบ่งกันกิน
เพราะว่าย้านยุงเนาะพ่อ
อืมแต่หน่อยบ่ย่านแล้ว
แต่หน่อยเราบ่ย้านแล้ว
ย่านลูก
เพราะว่าเพชรต้องไปเอาลูก อืม หมอยข้าวโพด ต้องเปลี่ยนกันเอาแม่จ้ะพี่น้อง อืมแค่นี้ก็กินได้แล้วล่ะ กินบ่หลายดอกจ้ะสองคน เพชรกินซ้ำนี่เพชรก็อิ่มแล้วนี่ อืม เพิ่นว่าหมูหยังก็หมูเกาหลีว่าซั่น เป็นแนวใดบุหมูเกาหลี กินเบิ่งก่อน เออ โอ้ย เอิ้น ถ้าจอบถ้าแตกใส่ตะกันเด้หืย ยันจะได้กิน เพชรไปกินบุฟเฟ่ต์อะบ่คุ้มดอกพี่น้อง เพราะว่าเพชรกินน้อยเดียวเพชรก็อิ่ม เพชรกินบ่ได้หลายๆคือเขา เนี่ยคือจั่งจั่งซี้เพชรก็อิ่มแล้วนะ คนใดที่เขากินได้หลายๆน่ะเพชรงึดงึด เขากินได้จั่งใด เรากินคำสองคำเราก็อิ่มแล้วหมูกระทะ หรือว่าเพชรเป็นคนมักกินอยู่เดะหมูกระทะ แต่ว่ากิน กินได้บ่หลาย คือก๋วยเตี๋ยวคือกัน เป็นคนมักกิน แต่ว่าก็กินได้บ่หลาย ย่างมันไว้นี่ล่ะ เที่ยตาหน่อยแล้ว อืม ขาข้าวโพด แซ่บๆนำกันจ้ะ กินคนเดียวก็แซ่บได้เด้อจ้ะพี่น้อง อยู่ในบ้านเพิ่นก็กินหมูกระทะคือกันจ้ะ เพิ่นไปซื้อมาก่อน เอ้า ซื้อมาชวนกัน ซื้อมาใจตรงกันแท้ซั้นเดะ จ้ะ เราบ่ได้กินทุกมื้อดอกเนาะพี่น้อง หมูกระทะ โดนๆกินเที่ยหนึ่งจั่งแซ่บ กินซุมื้อกะ ว้าย เลี่ยน หน้าเป็นหมูซั้นแหละ เนาะจ้ะ ยังล่ะ เส้นอันนี้กรุบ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 ดีดีจ้ะพี่น้อง เส้นอิหยังเขาเอิ้นเส้น เส้นแก้ว กรุบกรุบดีดีจ้ะ อืม เออชื่อตุ้มตั้มตุ้มตั้มนะ เพิ่น จุดไล่นก บ้านเฮาสิออกพรรษาแล้วเด้เนาะพี่น้อง อย่าลืมเฮ็ดบุญเฮ็ดทานกันเด้อจ้ะ มีเวลาก็ไปทำบุญ บ่จำเป็นต้องเป็นเทศกาล ยิ่งทำยิ่งได้ นะพี่น้อง มันบ่เห็นผล ตอนเฮาเฮ็ดกะ เฮ็ดไปโลด เฮ็ดไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันก็เห็นผลเองละจ้ะ บ่เห็นผลช้าก็เห็นผล บ่เห็นผลเร็วก็เห็นผลช้าแล้วพี่น้อง เฮ็ดบุญ เฮ็ดนำพ่อนำแม่ เฮ็ดบุญ อยากให้ได้บุญหลาย เฮ็ดนำพระในบ้าน เฮ็ดนำพ่อนำแม่ พ่อแม่ ให้ย่อไว้เหนือหัว ขนาดแพ้ พ่อกับแม่แพ้แพ้พ่อกับแม่แพ้บ่ได้เลี้ยงแพ้มาแพ้ก็ยังฮัก ยัง ยังห่วง แค่เพิ่นโทรมาว่าเพิ่นบ่สำบายซี้แพ้ก็ยังคิด ย้านเพิ่นเป็นหยัง ย้านเราบ่มีพ่อบ่มีแม่นำเพิ่นจั่งซี้แหม คิดเด้อพี่น้อง แพ้บ่มีพ่อบ่มีแม่เนาะ มีก็ส่ำบ่ว่าบ่มีล่ะพี่น้องแพ้อยู่กับตากับยาย แค่พ่อกับแม่ ตอนนี้แม่แพ้ก็ เกิดพ.ศ. ศูนย์ ศูนย์หนึ่งก็สิ หกสิบ หกสิบสามปีบ่ เลาก็เฒ่าแล้ว ห่าลางเที่ยเลาโทรมาก็ คุยกันจั่งซี้ก็คิดเหลือโตนแม่อยู่เดะ คิด คิดฮอดอยู่เดะพี่น้อง คิดฮอดแม่ ถึงแม้เพิ่นสิบ่ได้เลี้ยงเรา เพิ่นก็ขึ้นชื่อว่าแม่ ก็คือผู้มีพระคุณของเรา พระคุณพ่อพระคุณแม่ยกไว้เหนือหัว เพนี่รักแม่ รักแม่ รักปู่ย่าตายาย เพนี่เพรักสุดสุดเลยเดะพี่น้อง รักลูกรักผัวก็รักอีกแบบหนึ่ง แต่ก็รักส่ำส่ำกัน เราก็ปรนนิบัติ เราก็แยกครอบครัวมาแล้วเนาะ เราก็มาอยู่นำ เราก็มาสร้างครอบครัวของเรา เราก็ต้องปรนนิบัติลูก ปรนนิบัติผัว ปรนนิบัติญาติพี่น้อง ก็ให้เท่าเท่ากัน อย่าไปลำเอียงพี่น้อง เฮ็ดไปโลดความดี ถึงผู้ใดบ่เห็นเทวดาเห็นอยู่ดอกพี่น้อง บ่ถึงชาตินี้บ่เห็นผลชาติหน้าก็สิได้เกิดเป็นคนอีกอยู่ดอก เฮ็ดไปโลด บุญกับบาป เราบ่รู้ว่าชาติที่แล้วเราเฮ็ดบาปหยังไว้แหน่ ชาตินี้เราก็หมั่นเฮ็ดบุญไว้หลายหลาย หมั่นเฮ็ดบุญไว้หลายหลาย เพราะหยังว่าติ เพราะว่าถ้าเราเฮ็ดบุญไว้หลายหลายมันก็สิลบล้างบาปไปได้ มันก็สิลบล้างบาปไปได้ ยามมื้อเช้า ถามตาหน่อยเบิ่งได้เลย เพฟังธรรมะซุเช้า เพฟังพระสวดมนต์ พระสวดมนต์ยามทำวัตรเช้ายามมื้อเช้าซุเช้า เพเป็นคนที่แบบเชื่ออิหยังเดะพี่น้อง เพเชื่อในเรื่องบาปเรื่องบุญเดะ บาปบุญคุณโทษนี่เพเชื่อ แล้วเพก็เชื่อว่าถ้าเพเฮ็ดดี เพก็ต้องได้รับสิ่งดีดีตอบแทนเนาะพี่น้องเนาะ บ่มีผู้ใดดอกเฮ็ดดีแล้วได้รับสิ่งชั่วชั่วตอบแทน อาจสิมีอยู่แต่ก็สิมีน้อย แต่ก็เฮ็ดไว้โลด เฮ็ดความดีไว้โลดพี่น้อง มันบ่ มันบ่เสื่อมเสีย มันบ่สูญ มันบ่น่าอายดอกเฮ็ดความดี อืม แซ่บ อืมเห็นบ่ส่ำนี้แพรก็อิ่มแล้ว ขนาด ร้อยห้าสิบบาทยังกินบ่เบิด อืม เออ
กินล่ะ กินล่ะเธอ
ยังจ้ะ แมงมัน
โอเค พอแล้วบ่
จ้า
ไปเลยดิ โดนแล้ว ยี่สิบนาทีแล้ว สวัสดีจ้า
มื้อนี้จ่มโดนไปแหน่ จ่มเรื่องบาปบุญคุณโทษแล้วเนาะจ้าพี่น้องกะเว้าให้เว้า เว้าไปสละกินเทิงกินเทิงเว้า ขอบบุญขอบคุณหลายๆจ้า ไปก่อนจ้า สวัสดีจ้า